ຄຸນເທີດໃຫ້ເພິ່ນໄປເກີດໄປການບ່ອນດີເທິງສຸກເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນລູກຫຼານທີ່ມາຮ່ວມໃນງານຊາປະນະກິດສົບມື້ນີ້ກະໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຫາຍທຸກຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ຫາຍເຄາະຫາຍເປັນ ຫາຍກຳຫາຍເວນ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ມີຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ສຸກຮັ່ງມັ່ງມີ ໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ໝັ້ນຍືນ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົนເດີ.
ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง
ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປສົ່ງສະການເດ້ທຸກຄົນ.
เป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นี่คือส่วนที่ไม่ให้ฟัง ส่วนที่ให้ฟังนั้นพระองค์ชี้ไปที่ใคร ชี้ไปที่ตถาคตผู้เดียว ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นธรรมของตถาคต คือตถาคตภาสิตา เป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ใครทำอย่างนี้ เธอจะเรียก
ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊີວິດຂອງຄົນເຮົາເນາະ ບໍ່ມີສິ່ງໃດຈະຕິດຕາມຄົນເຮົາ ມີແຕ່ຄຸນງາມຄວາມດີ ກໍ
ไม่น้อมจิตมาเพื่อศึกษาธรรมของพระศาสดาแห่งตนนะ
ຕອນນີ້
ดังนั้นด้วยพระสูตรต่างๆ เหล่านี้ที่พระองค์ได้ตรัสไว้
ເອົາ ເພິ່ນຂຶ້ນລົດໄດ້ນະ
ยังมีอยู่ ยังชัดเจนอยู่
ແມ່ນລົດແມ່ຂາວອັນນັ້ນບໍ່?
ความ
ເຮົາກໍໄປຂຶ້ນຢູ່ຂ້າງຫຼັງແລ້ວເນາະ.
ในถ้อยคำของพระองค์ ก็อยากให้พวกเราทั้งหลายที่เหมาะสมที่สุด
ໝົດກັນຢູ່ບໍ່ຢູ່ເນີນະ?
สิ่งที่ต้องคำนึงคือ
ລົດກໍຫຼາຍຄັນຢູ່ ໝົດຢູ່ເນາະ. ຂີ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້
ของจริงหรือของไม่จริง
ຂີ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້ນະສາວ.
ถ้าศึกษา
ຂີ່ນຳຫຼັງເອົາບໍ່ວະ?
แต่ไม่ถูกต้อง
ຢູ່ໜ້ານະມີເພີນັ່ງແດ່ນະ ຫຼາຍຄົນບໍ່ ຫຼືວ່າຍາຄູ?
สิ่งที่เป็นเนื้อแท้ความถูกต้องของ
ໃຫ້ຍາຄູເລີຍນັ່ງຢູ່ເນີ ແລ້ວເຮົາຖ້ານັ່ງຄັນໄປ ໄປນັ່ງ.
ค่อยมา
พ่อครับนะจ๊ะ
ใคร่ครวญพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ມັນມີລົດອີນາກັບລົດພີ່ເອກ ແຕ່ວ່າໄມ່ໃຊ່ ແມ່ນອີນາ
ບໍ່? ລົດຄັນນີ້ນະ ລົດ
และถึงแม้
ແລ້ວຮັລໂຫຼ
ของ
ນີ້
ຊິມານະ
ເອີ
ແມ່ນລົດພີ່ເອກບໍ່? ເຂົາເຫັນກະແຈລົດເດ້.
ຕານັງ ອາຍະຕະນັງ ຈັກຂາຍະຕະນັງ ເຊວຫິນ ເຊວຫາ
สมณพราหมณ์เหล่าอื่น
ยตานัง
เทียบไม่ได้เลย
กาย ตานังโส ตา โส ตายตา นัง กายโย กาย ยตา นัง
เธอจงเจ็บจงป่วยจงแก่จงตาย
หา นา ย ตา นั
สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้
ง กา ยโย กาย ย ตา นัง
ตลอดเวลา
ย ตา นังเสวหา
มีกรรมเป็นทายาท
ย ตา นังกายโย กาย
ของกรรมนั้นสืบไป
ย ตา
พระศาสดาพูดผิดไม่ได้
นั ง
อย่าลืม พระองค์พูดผิดไม่ได้ ถ้อยคำของพระองค์ทุกถ้อยคำไม่มีใครในโลกตำหนิและติเตียนได้ ดังนั้นพระศาสดาบัญญัติไม่ผิด ไม่มีภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พุทธเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาเรา ภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง
ซอยกันเด้อ ซอยกันเด้อเนาะ ลูกๆ หลานๆ เนาะ บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้กันที่มา
อันนี้เป็นวิดีโอเด้อ
ซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะ ผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
เหล่านั้นแล้ว ไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้
เพิ่นกำลังเอาศพ
ซอยกันเด้อ
เอาลง
ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องเนาะ
คน
คือว่าไปเลยเนาะ
ไปฟังคนมาทุกคน
จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้
ฮอดจุดแล้วเฮาต้องซอยกันเนาะ ที่เจ้าที่ข้อยที่เพิ่นที่โตสมัครสมานสามัคคี คือว่าไปเลยพี่น้องเนาะ ทุกคนเฮามาอยู่ในสถานที่นี้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ถ้าบ่มีบุญก็บ่ได้บาป ถ้าบ่มีพระก็บ่ได้สร้าง ถ้าบ่มีทางก็บ่ได้ไป ทุกคนเฮามานี่มาด้วยจิตด้วยใจพี่น้องเนาะ มาในงานฌาปนกิจศพเนาะ ก็ให้ได้บุญได้กุศล คือว่าครูบ่คืออายาครูเพิ่นเทศน์ไปเลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดเผาซากศพไปตกเหี่ยห้อยตามป่าตามดง ก็จะมีชักบริวาร 10,000 ผู้ใดเผาซากคนยติพี่น้อง ก็จะมีชักบริวารหนึ่งเดือนละ 30,000 ผู้ใดเผาซากศพพ่อแม่ก็จะมีชักบริวาร 100,000 ได้บุญได้กุศลที่เจ้าที่ข้อยสมัครสมานสามัคคี การไปงานฌาปนกิจศพนี้ไปด้วยจิตด้วยใจ บ่ได้บอกเล่าการกล่าวเก่าขานมาด้วยจิตด้วยใจเบิดสู่ผู้สู่คนให้ได้บุญ ตามพ่อแม่ปู่ย่าตานายเพิ่นบอกว่าถ้ามีกิจการงานแบบนี้ต้องไป ทำเมื่อใดก็พอได้ ทำดีคือเฮาสร้างอาคารเฮือนปลูกก่อ ทำชั่วคือเอาไฟเผาจูดม้าง บ่พอมือเหงื่อมอง ทำดีเฮ็ดห้อยไว้ ไผบ่ยองก็ตามสร้าง ทำชั่วนั้นไผสิยองกะอย่าทำ ทำดีมีคนยองปานได้คำล้านหมื่น ทำชั่วแสนสิทุกข์เสื่องไว้ พอปานไม้เสียบใจพี่น้อง คือเว้าเลยพี่น้องเนาะ ເກີດເປັນຄົນ ຄົນໃຫ້ທົ່ວປາກ ບໍ່ລົ້ນກົ້ນບໍ່ຮົ່ວ ສູ່ບໍ່ເອົາ ໄດ້ສ້າງຄອບສ້າງຄົວ ນັ່ງຮຽນໜັງສອກໜັງສື ເປັນຂ້າລາຊະການພະນັກງານ ບັນຫາວ່າລູກສິບຄົນສ້າງ ເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ສອງຄົນ ວະຈີກຳສີ່ ມະໂນກຳສາມ ກຳທັງຫຼາຍຝູງນີ້ ທີ່ພວກລູກຫຼານໄດ້ລ່ວງລະເມີດ ປະໝາດພາດພັ້ງ ທຳມາດ້ວຍກາຍກໍດີ ດ້ວຍວາจาก็ดี ດ້ວຍໃຈກໍດີ ຕໍ່ໜ້າແລະລັບຫຼັງກໍດີ ຂໍໃຫ້ພໍ່ ຂໍໃຫ້ແມ່ ຈົ່ງອະໂຫສິກຳໃຫ້ພວກລູກຫຼານເບິດທຸກຄົນທຸກຄົນ ຂໍໃຫ້ແມ່ເຖົ້າອາດຈົ່ງໄປສູ່ສຸຄະຕິດ້ວຍເຖີດ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ສາ ອັນນີ້ກະຂ້າພະເຈົ້າທີມງານໂລງສົບເນາະ ຂໍສະແດງເນາະ ໃຫ້ລູກໆຫຼານໆເນາະ ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈເດີ ສືບສານຕຳນານຂອງແມ່ເຖົ້າອາດເນາະ ເຖິງເພິ່ນຈະເສຍຊີວິດໄປ ແຕ່ຢູ່ນຳເຮົາ ຕິດໂຕເຮົາຕະຫຼອດໄປພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີໄປເລື້ອຍໆເດີເນາະ. ເພາະວ່າໃຊ້ປາກເປັນບຸນເນາະ ຢູ່ໃສກໍອຸ່ນໃຈ ໃຊ້ປາກເປັນໄພ ຢູ່ກັບໃຜກໍເດືອດຮ້ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄວາມສຸກບໍ່ຄົງທີ່ ແຕ່ຄວາມດີຊິຄົງທົນ ຄວາມສຸກບໍ່ໄດ້ກັນທຸກຄົນ ແຕ່ຄວາມດີໜ້ອຍຄົນທີ່ຈະມີເດີ ຄືເວົ້າໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ສ້າງຄວາມດີໃຫ້ສັງຄົມນຳບ້ານນຳເມືອງເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວໃດມັນຈົບມັນງາມ ເຮົາກໍເຮັດເອົາເນາະ. ຢາກກິນຜັກໃຫ້ປູກເບ້ຍ ກ້າແກ່ນແນວພັນ ອຶເຕີມແຕງເຄືອພິກຖົ່ວ ດິນສາລີພ້ອມປູກແຕງ ຜົນເກັບກູ້ກໍເປັນແຕງ ບໍ່ແປກປ່ຽນ ປູກສິ່ງໃດໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ຕັ້ງເອົາບໍ່ສູງ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ແລ້ວມີສຸກ ທີ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈເນາະ ບໍ່ເຖົ້າໂສກເສຍໃຈຄືນຄວນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຫດການແບບນີ້ມັນມີເບິດທຸກບ້ານທຸກເມືອງ ໃຜກໍຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ໃນການຕາຍເນາະ ຕາຍ ນັບເອົາ ນັບເອົາ ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນ ຕ່າງແຕ່ໄປໄວໄປຊ້າທ່ານຊື່ໆເດີເນາະ.
ຕອນນີ້ເຜົາແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ.
ໄດ້ ເຂົາວ່າໂຄນັ້ນ ໂຄ ເຂົາວ່າມັນຂ້າມັນເກີດເຕັມມັນໄດ້ເດີ ເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ລາມປະມານ
ແມ່ ລາມແລ້ວ ລາມແລ້ວ
ລາມແລ້ວ ລາມແລ້ວໄປມອດໄດ້.
ເຂົາສິກແລ້ວກໍມາຈອບອີກ
ມາຈອບອີກ ໄປທີ່ຕາຍ.